เสร็จจากงานก็ดูคนโก้ พี เค กับพี่ชายเขาไปสิคะเอ็นดู บุ๋มก็ชอบเนาะสนุกดีอะทุกคนมันได้ลุ้นเนี่ยเออใครจะชนะใครจะอะไรอย่างเงี้ยด้อม ของพี่ก้อม ของพี่ก้องด้อมอะไร ขี้ถี่มักมวน ของธนดลด้อมเอ่อตะเกียกตะกาย <laughs> เอาสิ เอาสิ ดูสิด้อมไหนจะสู้ใครยังไงใครจะแพ้ใครจะชนะลุ้นกันขี้หยอดค่ะขี้หยอดเยี่ยวหยอดอืมสนุกดีลุ้นกันไปสนุกสนาน ฮาฮาทุกคนใครเครียดดีเนาะไม่ต้องอะไรมากมายเออ อย่างเงี้ยแหละ เออไม่มีอะไรดูก็ดูเขาไปก็ว่ากันไปสนุกสนานลุ้นตามเขาใครจะแพ้ใครจะชนะเนาะเออ
มา
เฮ้ย
เจ้าเจ้ายังจำ
อ๋อคุณนึกออกแล้ว
เจ้ายังจำเอ่อ
มีร้านส้มตำเปิดใหม่
ความเจ็บแสบความพ่ายแพ้เพราะท่านใดที่ไอ้
ในไม้รัชดา มาไหม ตรงข้างคอนโดคุณนั่นแหละมันเปิดใหม่ร้านแซ่บอร่อยมากคนเต็มเลยคอนโด ก็คอนโดพี่นั่นไงแต่มันเลยเป็นใช้ซ้ายจากไปได้อีกด้านหนึ่งซ้ายมันเป็นร้านส้มตำใหญ่เลย
ไอ้กองเจ้าใดนี่
เจอกัน
เออ
ไอ้เบลไปใส่
พี่ยะไปคอนโดตรงผมเลยพี่ยะเชื่อผมส้มตำไม่กิน
เอ๊ะเลี้ยงลูกอยู่
โอออริจิน ยังไงเอ้า เอ้า พี่ขึ้นทางด่วนแล้วลง
โอ้
แถวบ้านแพร เออ เออได้เดี๋ยวผมบอกเลยที่เราไปเหมือนเดิม
เป็นอย่าง ไอ้ไอ้ป๊อป
ลองลองดู
เอาตีนกูไปกินสัตว์
เราตีนตีนต้น โอ้ยเหม็นนะวะ ใส่เกือบยางออกจากบ้านบ่นี่
ผมกินปลาเผา
แทนที่วันเกิด
ร้านเดิม ไม่มีด้วยป๊อปอร่อยดี เอาไหม
ก็เลยก็
เขาจะไปเตะบอล
ต้นเลยวะ
เขาไม่มีที่เตะ
กี้
ฟังก่อนดิ
กี้
เออ มา ต้นยิงลูก
คูณสองนะ
ฮะ
ไส้ไป
คูณสอง สองครับ
ไม่ได้ใส่หรอกเสื้อโหนงเลยเพื่อน
ไอ้หนูเราอยากเตะบอล
สวัสดีครับ
ไม่แบบ งั้นก็กินปลาเผา
โอ้ย
จบ
จักบอกเขาไปสิเนี่ย
อ้วนด้วย คนไม่เยอะเลยพี่บ๊อบ
สวัสดีครับพี่ต้นครับผมโอ้โห
ไปพี่ยะ เอาขั้นแรก
วันใครวันเกิดปีนี้ใครพี่ต้นได้แบบโอ้โห
ตอบก่อน ร้านเดิมเราเองต้อง
วันเออ
กลัวด้วย
โอ้โอ
สาย้
ย
แต่งตัวขนาดนี้
พี่ต้น วันเกิด
ไปนั่ง
โอ้โหโอ้ยเฮ้ย
แต่
อุ้ยคูณสองครับคูณสองไปเลยครับไปเลยครับแจกไปแจกไป
พี่ ปีนี้ ขอให้พี่ต้นนะ เอ้ย happy birthday
ขอบคุณพี่อภิรดีครับหนึ่งพันแต้มครับ
อร่อย
ไอ้กล้องจะบอกว่าไผ่
บอกกับลูก
ขอบคุณพี่อภิรดีครับ ขอบคุณพี่คิมมี่ครับขอบคุณพี่ทิพย์นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ครับพี่ต้นครับ
ขอบคุณพี่ปิโนนะครับแล้วก็พี่ออย
รักนะพี่ต้น Happy birthday นะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ
อุ้ยสองหมื่นได้ไงวะ ขอบคุณห้าพันจากพี่บีครับ
ลูกพี่ก้อง
กล้อง ขอแซง
ขนาดเนี้ย
ขอแซงจะเราได้
ยากน้ำลูกอยู่
แย่งนม
ไอ้กล้องขอแซงจะเราดิ
มึงอ่ามึง
โอ้ ย คุณพี่พี่ดีครับ
มึงเคยเห็นได้ยินคำว่าบิดบ่
อย่าอย่าอย่างนั้น
ไปลูกไปลูกไป กูพาลูกไปส่งกันเด้อลูกกูดื้อแฮง
ไปท่องใส่
มาลูกมา มาหนูมามาส่งบ้านอีกหลังนึง มา
ลูกก็ดื้อเอง
มาส่งไว้หลังพี่
แล้วเมียอยู่ใส่เมีย
งาน อยู่กับลูกอีกผู้หนึ่ง
บ่
มาลูกมาเร็ว
ลูกคนนี้เจ้าเลี้ยง
เออ
พี่ก้องเอาคนมาแล้วเนี่ย
เป็นเด็กดีหรือเปล่า
เจ้าหามบิดข่อยเจ้าหามบิดข่อยนายกล้อง
ชีวิตจังไหนกูสิไปปาดมึงอยู่ช่วงท้ายมึงบ่จักบ่
ทุกคนไอ้กล้องเราจะไปปาด ขอบคุณครับ
มึงเจอพี่แบงค์กูเข้ามาแล้วมึงถ่าเบิ่งเลยยูนิเวิร์สเป็นจังไดบักซัด
แบ่งไหน
บ่ฮู้เห็นละอ่านชื่อไว้ก่อน
เฮ้ยทุกคนมัน มันอันตรายแล้วทุกคน เพราะว่า
ตราบใดที่พี่แบงค์กูยังบ่ได้ขึ้นเครื่องอ่ะ
เหมือน
มึงยากกูบอกไปเลย
ตอนนี้แกไม่ใส่ แกไม่ส่งลงมาเหมือนกับรอตุ้มเดียวนะฮะ เรารอคุณสองเดี๋ยวเราใส่อีกแล้วลอกหนึ่งแล้วกัน ไปละตีลูกไปละตี
เป็นไดเนาะขี้ทีมักมวนคือมิดแท้เนาะ เขาดันมาจนเลือดสิเบิดหลอดแล้ว <laughs> ฮึม โอ้มามวนปิวในแม่หันวะ <laughs> แสดงว่าเพิ่ง เพิ่งเขามาอีนี่ แสดงว่าเพิ่งเคยเจอเนี่ยที่กูว่าอยู่เนี่ยมวนสุดแล้วตั้งแต่กูไล่มาเนี่ย
มวนสุดแล้ว ไปเจอก้อนนานี่นี่ คัก
ไปลูก พ่อไม่ได้ทำอะไรน้องนะ ลูกกูไปบอกแม่ว่ากูตี
นี่เดี๋ยวเรา ลูกยังไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
เจ้าไปตีลูกตี
พี่น้องในไร่นี่เป็นพระขีพยานกูแค่ยางไม่กินมาเขียบ กูไปตีมันตอนไหนลูกก็ได้
ระวังเขาบิดนะทุกคน
โอ้ยบบิดมึงนี่เจอบั้งไฟกูเนี่ยพรุ่งนี้เจอกันอำเภอปัวครับ
เฮ้ยพ่อแม่ ระวังไอ้เขา เขาเขาเอิ้นไว้ยังเกาะอันสวนนาบ่เขาเอิ้นไว้ยังเกาะ ไอ้
เอิ้นปาดเอิ้นปาด
ตัดนาบ่ เออระวังเขาปาดนะทุกคน โอ้ยพอปาดแล้วล่ะ เจ็ด หกบ่มีปาด บ่มีปาด
ปาดคมคมปาดคมคม
เฮ้ย ปาดเดียว
พี่ก้องปราบแล้วเหรอ
นี่จริง